ลงท้ายด้วยประมาณ7 โมงครึ่งเกือบ2 โมง ไปตบท้ายบ้านน้องโกวิทมี่นะคะทุกคน แล้วก็ค่อยมานอนนะคะ นอนตื่นขึ้นเว้นต่ออีกกินข้าวอาบน้ำเว้นต่ออีกนะคะทุกคน อาหมวยน้อยสวัสดีจ้านะคะแม่ออนข่อยงามปานดาราเกาหลีเลยบ่ ปาด ตอนนี้แม่บ่งามแล้วลูกแม่เฒ่าแล้ว คุณแม่เฒ่าแล้วลูก ตอนนี้คุณแม่เฒ่าแล้ว แม่ฝน love love แม่ฝนแม่ฝน แม่ฝน love love เอ้าขากล้องข่อย เบิ่งดอกกามปูลูกๆลูกลูกเอ้ยลูกหมวย ตะกี้มันหุ่นดีอยู่เดี๋ยวนี้มันหุ่นออกนะคะทุกคนอวบ บ่อวบก็อ้วนนะคะทุกคน กินนอนหลับสบายแต่มาเล่นเดี๋ยวสิเว้าให้ฟังเด้อทุกคน ต่อไปนี้บังออนจะเป็นผู้ช่วยเชฟแล้วเด้อ จะเป็นผู้ช่วยเชฟแล้ว พี่เตี๋ยวขอบคุณค่ะใส่แล้วพี่เจียวพี่เจียวขอบคุณค่ะใส่แล้วค่ะทำผิดทำถูกว่าซั่นว่าเมื่อคืนฝนตกแรงมากแม่นบ่ลูก เมื่อคืนบ้านแม่บ่ตกฮ้อนฮ้อนฮ้อนน้องหมวยไอ้ลูกหมวยฮ้อนคัก ผู้ช่วยอิหยังผู้ช่วยเชฟผู้ช่วยเชฟ พี่อุดร <laughs> หยีแขวมา ยิงแขวมานะคะโทษนะคะทุกคน พี่อุดรยิงแขวมา คนเขาขาดนะแม่ก็ต้องจักหน่อยแม่ก็สิมีงานเฮ็ดแล้วลูกแม่สิบ่ได้นอนกลางเว็นแล้ว สวัสดีจ้าน้องบังออนคนสวยสวัสดีค่ะอุ้ยเก็บไว้ก่อนแม่ยัดใส่กระเป๋าไว้ก่อนความสวย เพิ่นชมมาเราก็ฟ้าวเก็บยัดใส่กระเป๋าไว้คือจั่งเพิ่นว่าจับยัดใส่กระเป๋าไว้สวยบ่สวยก็ตามยัดใส่กระเป๋าลูกเดียวนะคะทุกคน พี่ว่าจะลงคลิปวิธีการเอาช่องหลักใส่ของช่องรอง ให้คนที่ทำไม่เป็น นี่พี่จิโอน้องถามนี่อันที่เขาส่งมาเนี่ยบอกน้องนี่ที่น้องที่บักอ่อนลงคลิปช็อตไว้นี่ลงคลิปช็อกหรือคลิปช็อตนี่แหละไว้เนี่ยว่าอันเราเป็นอันนี้ล่ะนะเราเป็นอิหยังเกาะ creator เนี่ย หน้าบ้านแต่เดี๋ยวข่อยอ่านบ่ทัน พี่ว่าจะลงคลิปวิธีการเอาช่องหลักใส่ช่องรองให้คนที่ทำไม่เป็นนะคะอันนี้จากพี่จิวนะคะ น้ำท่วมน้ำท่วมหน้าบ้านแต่คฤหาสน์บ่เป็นหยังบุ้ยลูก สาออกสาออกลูกเอาขันสาออกเอาคุสาออกเลยลูก เริ่ม17จ้าจากแม่ออนตลอนทุ่งขอบคุณค่ะคุณแม่ออนคุณแม่ออนคุณสวยเหมือนกันนะคะ คนสื่ออ่อนคือผู้งามแต่ คุณเด้ย้อนเจ้าของอีกนะคะทุกคนหัวใจเลิฟๆมากคนทั้งหลายดวงนะคะจากอาหมวยนะคะแม่ออนสวัสดีค่ะนะคะจากพี่จิวนะคะแม่เหมียวเมียงยามาแล้วนะคะบังออนดีจ้าสวัสดีค่ะคุณแม่เหมียวนะคะ แล้วก็อาหมวยนะคะยิ้มสติกเกอร์อีหยังขอเขาเอิ้นอีโมจิมากนะคะน่ารักน่ารักนะคะ แม่หมิวนะคะเย้ๆนะคะ สวัสดีจ้าแม่หมิวเมืองยานะคะ จากแม่ออนตะลอนทุ่ง Channel นะคะ แม่หมิวแม่หมิวนะคะแม่หมิวว้าวๆมานะคะ ตกแรงจริงเมื่อคืนแม่นบ่ สวัสดีจ้าอาหมวยเล็กนะคะ จากแม่ออนตะลอนทุ่งนะคะ แต่ร้อนกลางวันแมนแมนแม่ออนสวัสดีจ้าจากอาหมวยเล็กนะคะแม่ออนตะลอนทุ่งนะคะออนชื่อ ออนสวยทุกคนจ้าวุ้ยมันคุณแม่มาแตะมือแม่แม่แม่คืนต้นก้ามปูเลยแม่ เอาจากเอาต้นก้ามปูนะคะ ทุกคนตัดทัดหูเลย สวัสดีรอบบ้านจ้าจากคุณแม่หมิวเมืองยานะคะ อันนี้ก็คุณแม่เอาหมวยยิงแขวมาป้าคุณแม่เฮาคนซื้ออ่อนนะผู้งามทุกคนทุกคน เก็บยัดใส่กระเป๋าไว้ก่อนความงาม งามหลายไงทุกคนงามจนล้นงามปะลำปะเหลือน้ำคักขนาด กาแฟมาแล้วค่ะทุกคนแต่ลมก็สิฝนก็สิห้ามข่อยนะคะ ทุกคนผมไอ้ฝนมาแล้วฝนสิมาแล้วนะคะ ทุกคน บรรยากาศตัวนี้ช่วงฝนจะมาแล้วนะคะ ทุกคนเอาหมวยเอาหมวยนะคะสู้ๆค่ะ สู้ๆค่ะลูกหมวยนะคะ ฉลองวันเกิด23ใช่ไหมลูก ดอกไม้อะไรสวยมากจ้ะดอกกามปูแม่ ดอกกามปูบ้านเฮานี่แหละดอกกามปูแม่เหลืองๆแม่ ดอกก้ามปูนะคะ ทุกคนดอก ก้ามปูเหลืองๆเนี่ย ดอกไม้อะไรคะสวยมากค่ะ ดอกก้ามปูนะคะ ดอกก้ามปู เนี่ยนะคะ ทุกคนดอกก้ามปูงามอีหลีได้แม่มันเต็มต้นแล้วมันเต็มต้นนะคะ ทุกคน ของข้าเจ้าว่า เนี่ยสวยมากๆนะคะ ทุกคน เก็บความสวยดอกก้ามปูไว้ก่อน